สวัสดีครับผมพบกับส.เนสอีกแล้วนะครับผมวันนี้มารับทรรศนะข่าวสารฟุตบอลแบบจัดเต็มประจำวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมอีกแล้วนะครับผมแต่เพื่อนๆท่านไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมรับรองได้เลยได้รับทรรศนะข่าวสารข้อมูลฟุตบอลแบบจัดเต็มทุกวันแน่นอนครับผมแล้ววันนี้ผมมีฟุตบอลที่น่าสนใจมานำเสนออีก 3 คู่เช่นเคยครับผมและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับผมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเวลา 6:30 นระหว่างนิวคาสเซิลเปิดบ้านต้อนรับการเยือนต่อเชลซีนะครับผมคู่นี้ยังขับเคี่ยวกันอยู่ในพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีหน้านะครับผมนิวคาสเซิลเองอยู่อันดับ 4 นะครับผมมี 63 คะแนนทางฝั่งเชลซีเองก็อยู่อันดับ 5 นะครับผมมี 63 คะแนนนัดนี้น่าจะเป็นนัดที่ชี้เป็นชี้ตายของทางเชลซีและนิวคาสเซิลเลยก็ว่าได้นะครับผมแต่ฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลเองฟอร์มช่วงหลังวันนี้เริ่มสวิงบ้างนะครับผมก็สวิงอยู่พอสมควรนะครับผมแต่ก็ยังชนะซะเยอะ 5 นัดหลังสุดคือชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 นัดนะครับผมแต่ 3 นัดล่าสุดนี่มีทั้ง 3 ผลการแข่งขันเลยนัดล่าสุดคือเสมอกับไบรตันมา1-1 นัดก่อนหน้านั้นคือเปิดบ้านชนะอิปสวิชมา 3-0 แล้วก่อนหน้านั้นบุกไปแพ้ต่อแอสตันวิลล่า4-1 เลยทีเดียวโดนถล่มมาเลยทีเดียวนะครับผมส่วนทางผู้มาเยือนอย่างเชลซีเองฟอร์มช่วงหลังวันนี้ก็ต้องถือว่ากลับมา run ฟอร์มชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องนะครับผมแล้วนัดล่าสุดในลีกนี่คือโชว์ผลงานอย่างโดดเด่นนะครับผมแม้ว่าลิเวอร์พูลจะได้แชมป์ไปแล้วและ ถอนกำลังออกไปเยอะพอสมควรนะครับผมนัดที่ผ่านมาเพราะว่าลิเวอร์พูลเองก็ rotation ใส่ตัวสำรองมาเกือบค่อนทีมเลยทีเดียวแต่ทางเชลซีก็สามารถคว้าโอกาสนี้ไว้ได้โดยการที่เปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ชนะลิเวอร์พูลทีมแชมป์ไปได้3-1นั่นเองครับผมแล้วฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเชลซีต้องยกนิ้วโป้งให้เลยครับผมว่าแบบเยี่ยมจริงๆนะครับผม5นัดหลังสุดคือชนะ 5 นัดรวดเลยไม่แพ้ใครเลยแล้วนัดล่าสุดก็ชนะคู่แข่งในศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกมาได้แล้วก็ผ่านเข้ารอบชิงยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกมาได้ด้วยนะครับผมสำหรับทีมของเอนโซมาเรกาแล้ว Head to Head ของคู่เนี่ยเจอกันมานัดล่าสุดเนี่ยจะเป็นทางของนิวคาสเซิลชนะมาได้ก็จริงนะครับผมแต่นัดเนี้ยด้วยฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมด้วยความสำคัญของถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีหน้าเนี่ยผมมองว่าคู่นี้น่าจะขับเคี่ยวกันแบบว่าดูเดือดเผ็ดมันแน่นอนนะครับผมแต่ทางนิวคาสเซิลเองก็ได้เปรียบที่เล่นได้ในบ้านนะครับผมแต่ทางเชลซีเองตอนนี้ก็ได้โมเมนตัมและได้ลูกทีมที่ลงตัวลงล็อกกันมากขึ้นผมก็มองว่านั้นเนี่ยน่าจะทำประตูกันได้เยอะแน่นอนนะครับผมแต่ทางนิวคาสเซิลเองอ่ะน่าจะมีผล มีโมเมนตัมในทีมอ่ะน้อยลงนะครับผมเพราะว่าช่วงหลังมาเนี่ย เหมือนแบบแผนไม่ค่อยเข้าทีมสักเท่าไหร่นะครับผมทีมนักเตะเริ่มโรยลากันไปนะครับผมเพราะว่าใช้ชุดหลักๆเยอะอยู่พอสมควรผมเลยมองว่านัดเนี่ยใครมองไปทางเชลซีเนี่ยยังไงก็หวานเจี๊ยบครับแล้วก็มาที่คู่ที่2นะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนต่อเวสต์แฮมนะครับผมเวลา 20:15 นนะครับผมทางเจ้าบ้านแมนยูเองเนี่ยฟอร์มนัดล่าสุดต้องบอกตามตรงครับผมว่าโหดจริงครับผมยกนิ้วโป้งให้เลยคือเปิดบ้านอัดแอตเลติกบิลเบามาแล้วก็เถลิงเข้านัดชิงเลยนะครับผมด้วยผลสกอร์4-1เลยทีเดียวนะครับผมแล้วนัดนี้ได้ตัวผู้เล่นหลักๆกลับมาแล้วโชว์ฟอร์มกันได้ดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเมสันเมาส์เองอามัดดิยาโลเองก็สามารถโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับผมเช่นลายเมสันเมาส์เนี่ยถือว่าทำผลงานได้ดีเลยอย่างต่อเนื่องนะครับผมจากในลีกนะครับผมนัดที่แพ้เบรนท์ฟอร์ดเมสันเมาส์ก็ยิงได้นะครับผมนัดนี้เอง ทางไมสันเมาท์ก็ยังยิงได้ถึง 2 ประตูเลยทีเดียวนะครับผมและฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแมนยูก็ชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 นัดนะครับผมก็อย่างที่รู้กันว่าแมนยูเองเนี่ยนัดเนี้ยต้องชนะให้ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าไม่ชนะแล้วเวสต์แฮมบุกมาชนะแมนยูได้ในบ้านเนี่ยทำให้แมนยูหล่นไปอยู่เหนือโซนตกชั้นแค่อันดับเดียวเท่านั้นนะครับผมจะหล่นไปอยู่อันดับ 17 เลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่าเวสต์แฮมตอนนี้อยู่อันดับ 17 นั่นเองนะครับผมแล้วทางเวสต์แฮมเองฟอร์มการเล่นก็อย่าง ที่รู้ๆกันครับผมว่าปีนี้ไม่ดีจริงๆไม่งั้นไม่หล่นไปอยู่ที่อันดับ 17 หรอกครับผมแต่ตอนนี้เวสต์แฮมก็รอดตกชั้นแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมทั้งแมนยูเองทั้งเวสต์แฮมเองไม่ตกชั้นแน่นอนนะครับผมปีนี้แต่ผมก็มองว่านัดนี้ทางเวสต์แฮมเองก็น่าจะเล่นแบบประคองทรงทางแมนยูเองก็น่าจะ rotation เยอะอยู่พอสมควรน่าจะทำประตูกันได้ไม่เยอะมากสักเท่าไหร่แต่ก็อาจจะไม่ได้น้อยมากเกินไปแต่ผมก็ยังมองว่าภาษีของทางแมนยูน่าจะดีกว่าครับผมเพราะได้เล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถส่งผู้เล่นตัวสำรองหรือตัวที่เจ็บหายเจ็บกลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงได้ในนัดนี้นะครับผมเพื่อเก็บไปเล่นในศึกยูโรปาลีกในนัดชิงนะครับผมเลยมองว่าใครไปทางแมนยูเนี่ยหวานเจี๊ยบแน่นอนครับแล้วก็มาที่คู่สุดท้ายคู่ที่3นะครับผมจะเป็นบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้เลยก็ว่าได้นะครับผมระหว่างทีมแชมป์อย่างหงแดงลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอันดับ 2 รองแชมป์อย่างอาร์เซนอลนะครับผมเวลา 4 ทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับผมฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลเองก็อย่างที่รู้กันไปว่านัดล่าสุดหลังจากที่ได้แชมป์คือลิเวอร์พูลบุกไปเยือนเชลซีแล้วก็แพ้ซะเลยนะครับผมคือเมาค้างแพ้เชลซีซะเลยนะครับผมโดนอัดไป3-1แต่ฟอร์มก่อนหน้านั้นก่อนที่จะได้แชมป์นี่คือผลงาน run ชัยชนะมา3นัดรวดเลยนะครับคือชนะสเปอร์ 5-1 แล้วก็ได้แชมป์นะครับผมแล้วก็บุกไปชนะเลสเตอร์ 1-0 นะฮะแล้วก็เปิดบ้านชนะเวสต์แฮมได้2-1คือ5นัดหลังสุดคือชนะ3แล้วก็แพ้2นัดนั่นเองนะครับผมส่วนฟอร์มการเล่นของอาร์เซนอลเองนี่ต้องบอกตามตรงนะครับผมว่าการที่จะอาร์เซนอลจะเป็นรองแชมป์ปีที่3ติดต่อกันเนี่ยน่าจะยากแล้วนะครับผมเพราะว่าอาร์เซนอลเองตอนเนี้ยโหพ่ายแพ้มา3นัดรวดเลยนะครับผมในลีกแม้ว่าจะมีสะดุดเสมอบ้างนะครับผมแต่ก็ยังมีแพ้นะครับผมแต่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างที่รู้กันว่าแพ้ต่อปารีสแซงต์แชร์กแมงไป 2 นัดเลยนะครับผมทำให้ปารีสเถลิงเข้าไปนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีนี้ได้แทนอาร์เซนอลนั่นเองนะครับผมตามที่แฟนบอลอาร์เซนอลคาดหวังกันไว้นะครับผมและฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของอาร์เซนอลเองก็ถือว่าย่ำแย่จริงๆนะครับผมชนะได้แค่นัดเดียวเท่านั้นคือบุกไปชนะอิปสวิชทาวน์4-0แล้วก็เสมอกับคริสตัลพาเลซในลีก2-2นะครับผมถือว่าอาร์เซนอลตอนนี้ฟอร์มแบบขาลงจริงๆนะครับผมแล้วมิเกลอาร์เตต้าโค้ชของทีมก็โอ้โหเหมือนเป็นโค้ชตายไม้ด้วยนะครับผมเริ่มสัมภาษณ์ไปค่อนข้างแย่แล้วนะครับผมแล้วนั้นเนี่ยผมมองว่าจากผลการ สัมภาษณ์ของอาร์เตต้าเนี่ยทำให้ลิเวอร์พูลเองนั้นเนี่ยน่าจะได้รับฟังข่าวกันทุกคนแหละครับผมสำหรับนักเตะลิเวอร์พูลแล้วก็น่าจะมีแรงฮึดอยู่พอสมควรมากกว่านัดที่เจอเชลซีผมเลยมองว่าคู่นี้ด้วย head to head ที่เจอกันมาผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับผมแล้วนัดล่าสุดที่เจอกันมาในบ้านอาร์เซนอลก็เสมอกันมา2-2ด้วยผมมองว่านัดเนี้ยลิเวอร์พูลน่าจะเอาจริงนะครับผมเลยมองว่าอาร์เซนอลเองน่าจะล้าจากศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยถ้ามาจัดตัวจริงในนัดนี้อีกก็น่าจะแบบนักเตะก็น่าจะกรอบกันเยอะอยู่พอสมควรผมเลยมองว่า ลิเวอร์พูลเองพักเต็มเหนียวแล้วได้เล่นในบ้านในนี่มันแอนฟิลด์ครับผมผมเลยมองว่าใครไปทางเจ้าบ้านลิเวอร์พูลแชมป์เนี่ยหวานเจี๊ยบแน่นอนครับและ3แมตช์สุดเด็ดประจำวันนี้ที่ผมจัดให้ก็จะมีทางเชลซีนะครับผมแมนยูนะครับผมแล้วก็หงแดงลิเวอร์พูลใครไปตามนี้หวานเจี๊ยบแน่นอนครับผมแต่ก่อนจะจากกันไปนะครับผมเพื่อนๆท่านไหนสนใจเป็นครอบครัว VIP เดียวกับผมแค่ทุกคนปัดขวาไปที่ใต้รูปหน้าโปรไฟล์อ่านทำความเข้าใจสักนิดนึงนะครับผมถ้าเพื่อนๆคลิกไปในนั้นรับรองได้เลยว่าเพื่อนๆทุกคนชาวแก๊งของผมเนี่ยได้รับความหวานเจี๊ยบทุกวันเน้นๆแน่นอนครับ